วันนี้ จะพูดเรื่องวันวิสาขบูชาให้ฟัง ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เวียนมาถึง รอบวิสาขปุณณมี นึกถึงสมาชิกที่ติดตาม ก็เลยหาโอกาสมาพูดเรื่องนี้ให้ฟัง แต่ตามความเป็นจริงแล้วธรรมะปฏิบัติ ที่ เป็นไปตามพุทธประสงค์นั่นก็ แสดงไว้หลายเรื่องหลายตอน ที่ปฏิบัติแล้วก็ เจริญรอยตามพระพุทธองค์นั้นน่ะก็มีเยอะอยู่ แต่วันนี้ก็พิเศษหน่อยเป็นวันวิสาขบูชา จึงพูดเรื่องนี้ให้ฟัง จริงๆแล้ววิสาขะก็จะตรงกับวันเพ็ญเดือน6แต่ว่าปีนี้ก็พิเศษหน่อย ก็มาตรงกับวันเพ็ญเดือน7เพราะว่า ปีนี้มี8 2หน เขาจึงเลื่อนเป็นเดือน7นะ มี8 2หน นั่นแหละก็เลย พุทธบริษัททั่วโลกก็ได้บำเพ็ญ บุญกันด้วยการให้ทานรักษาศีลอุโบสถ ปฏิบัติบูชาแล้วก็มีการเวียนเทียนธรรมทักษิณ3รอบ กับวิหารกับเจดีย์กับ องค์พระปฏิมาที่เราเคารพนับถือเป็นประเพณี ทำกันติดต่อมายาวนานแล้วที่แสดงความเคารพต่อบุคคลที่เป็นที่รักที่นับถือ ต้องเวียนขวา แสดงความเคารพเพราะฉะนั้นหลายที่ก็ได้บำเพ็ญบุญกันทั่ว นะ โลกเลยเป็นวันสมาธิโลกด้วยวันนี้ สิ่งที่อยากจะพูดในวันนี้ ก็ อยากจะพูดเรื่องวิสาขบูชาที่เป็นแนว บุคลาธิฐานกับธรรมาธิฐาน สองอย่าง บุคลาธิฐานนี่ก็ เป็นเรื่องของบุคคล พูดถึงเรื่องของบุคคลแต่ธรรมาธิฐานนี่ก็พูดถึงเรื่องธรรม บุคลาธิฐานนี่ในวันวิสาขบูชานี่ก็เรานึกถึงองค์พระพุทธเจ้าที่ หลายคนเข้าใจแบบบุคลาธิฐานหรือบุคคล นั่นก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนั่นน่ะได้ ประสูติออกมา บนโลกนะ ที่สวนลุมพินีวัน ครั้งนั้นนางสิริมหามายาผู้เป็นพระชายาของพระเจ้าสุทโธทนะนั่นน่ะ เดินไปเมืองเทวทหะเพื่อจะทำการประสูติพระโอรสที่อยู่ในท้อง แต่ก็พอมาถึงป่าลุมพินีวัน ก็เลย ประสูติอยู่ที่สวนลุมพินีวัน เมื่อประสูติเสร็จนี่ เจ้าชายสิทธัตถะนั่นก็เดินลงมาบนดอกบัว7ดอกนะ7ก้าวแล้วก็เอามือขวาชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า กล่าวอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐในโลกเราเป็นใหญ่ในโลก ภพนี้เป็นภพสุดท้าย ชาติอื่นอีกไม่ได้มีว่าอย่างนั้น นะ อันนี้คือเป็นการประสูติแบบ ปุคลาธิฐานคือที่สวนลุมพินีวัน ทีนี้เจ้าชายสิทธัตถะนั้นก็ได้เจริญวัยขึ้นมาจนถึงอายุ16 ปีก็ได้อภิเษกสมรส กับนางพิมพา ต่อมา อายุ 29 พรรษา ก็ได้เสด็จออกบวช ต่อมาอายุ 35 พรรษา ก็ได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือในวันวิสาขะ เหมือนกันแหละประสูติก็วิสาขะตรัสรู้ก็วิสาขะ หลังจากนั้นเผยแผ่ศาสนาจนถึง 80 พรรษา นี่ก็ได้ปรินิพพานที่แคว้นมัลละใต้ต้นรัง นั่นแหละเราจะเห็นว่า ถ้าเป็นปุคลาธิฐานนี่ การประสูติก็ที่สวนลุมพินีวัน การตรัสรู้ก็ที่พุทธคยา แคว้นมคธ ใต้ต้นโพนั้น ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลานั้น การปรินิพพาน ก็ที่แคว้นมัลละ ซึ่งก็ต่างที่ต่างเวลา นะ นี่คือปุคลาธิฐาน หมายถึงยกบุคคล ที่หลายคนเข้าใจว่าเจ้าชายสิทธัตถะคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าคือเจ้าชายสิทธัตถะ นะคือเข้าใจอย่างนั้น ที่จริงแล้วอันนี้คือเจ้าชายสิทธัตถะ ส่วนพระพุทธเจ้านั้นพระพุทธเจ้าประสูติไม่เป็นคืออุบัติขึ้นเลย หมายความว่า เจ้าชายสิทธัตถะนั้นเขามี แขนมีขามีรูปมีร่างมีขันธ์ห้ามีจิตมีใจ มีกายมีใจมีมโนมีอายตนะ พร้อม ทีนี้เมื่อบำเพ็ญเพียรนั่นแหละ บำเพ็ญเพียรเจ้าชายสิทธัตถะนั้นนะบำเพ็ญเพียร ในวันเพ็ญเดือนหกนั่นแหละจึงได้ตรัสรู้ อริยสัจสี่ นั่นแหละองค์พุทธะอีกองค์หนึ่งที่เรียกว่านามธรรม หรือว่า ธรรมาธิฐาน คืออ้างธรรมไม่ได้อ้างบุคคลถ้าบุคลาธิฐานนี่คืออ้างบุคคลแต่ธรรมาธิฐานนี่อ้างธรรม ธรรมที่เป็นพุทธะโดย องค์แท้นั่นนะอุบัติขึ้นในจิตในใจในร่างของเจ้าชายสิทธัตถะที่มีอายุ 35 ปีนั้นนะ พุทธะจึงเกิดขึ้นมาภาวะพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้อุบัติขึ้นตรงนั้น เมื่ออุบัติขึ้นตรงนั้นแล้วจึงในวันเพ็ญเดือนหกนั้นน่ะจึงเป็นวัน ประสูติด้วยของพุทธองค์แท้ ตรัสรู้ด้วยของพุทธองค์แท้และก็ปรินิพพานด้วยของพุทธองค์แท้ นะคือวันเดียวกันที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่ปรินิพพาน เป็นธรรมาธิฐาน เหมือนกับยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งที่ว่าสหชาติทั้งเจ็ดที่เกิดพร้อมพระพุทธเจ้า คือมีพระอานนท์มีนางพิมพามีม้ากันทกะมีชนะอมาตย์ มีกาลุทายีอมาตย์แล้วก็มีขุมทรัพย์ทั้งสี่แล้วก็พระอานนท์นั่นนะแล้วก็นางพิมพา หมายความว่าผู้ที่เกิดพร้อมนี่ก็ถ้าเป็นปุคลาธิฐานก็วันเดียวกันนะเกิดพร้อมกันเลย แต่ว่าต่างที่อานนท์ก็เกิดที่หนึ่งชนะก็เกิดที่หนึ่งในครอบครัวหนึ่ง ม้าก็เกิดที่หนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นธรรมาธิฐานแล้วคือเมื่อ อุบัติขึ้นแล้วนะจิตนั้นก็ ระลึกนึกเห็น บุคคลที่มีความ สำคัญในชีวิตนั่นนะทั้ง7อย่างที่เราเล่ามาแล้วเนี่ย เลยนี่คือว่าอุบัติขึ้นในพร้อมๆกันเกิดพร้อมกัน คือระลึกเห็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี่ก็เป็นธรรมะนะเป็นธรรมะ ที่เกิดปรากฏขึ้นมา ในจิตในใจของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นแหละเป็นพุทธะคือผู้รู้ ซึ่งแต่ก่อนนั้นน่ะคือเป็นการหลับเป็นการไหลเป็นการเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของเจ้าชายสิทธัตถะเพราะสิ่งนี้สิ่งนี้มีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น แล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้นตามกฎธรรมชาติ มาหลายปี เมื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจึงรู้เห็นสิ่งเหล่านี้ตามที่เขาเป็นจริง แล้วสิ่งเหล่านี้รู้ทุกอย่างเมื่อรู้ทุกอย่างการอุบัติการเกิดการ ทำอาสวะให้สิ้น ไม่ว่าจะเป็น ปุพเพ นิวาสานุสติญาณ คือการระลึกชาติได้ ที่ประจักขุญาณคือเห็นการเกิดดับการจุติ แล้วก็อาสวัคยญาณคือ ทำอาสวะกิเลสทั้งหลายเครื่องหมักดองทั้งหลายให้สิ้นไป นั่นน่ะมันมีพร้อมกันไปเลย นะเรียกว่าตรัสรู้ เนี่ยเมื่อรู้แล้วจึงตื่นจึงเบิกบาน เมื่อหลุดพ้นออกมาเสียจากสิ่งที่มันหลับไหล สิ่งที่เรียกว่าเป็นอาสวะทั้งปวงนั้นน่ะ วงจรที่เรียกว่าวัฏฏะสงสารที่เรียกว่ากองกิเลสทั้งหลาย เรียกว่าภพชาติเรียกว่าภพภูมิเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทที่เวียนไปไหลไป เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วจึงหลุดออกมาจากวงจรที่เรียกว่า วัฏฏะสงสาร หลุดพ้นขึ้นมา จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หมายความว่ารู้ตื่นเบิกบาน ในวัฏฏะสงสาร ในสิ่งที่หมุนไปในขันธ์ห้า ทั้งหมดนี่แหละสิ่งที่เกิดปรากฏแล้วก็ดับลง นะเป็นภพเป็นชาติอะไรก็ว่าไป เมื่อหลุดออกมาจากสิ่งนั้นจึงรู้สิ่งนั้นทั้งหมดรู้เหตุรู้ทุกแง่ทุกมุมจึงเรียกว่าตรัสรู้ ในขณะเดียวกันก็ทำอาสวะให้สิ้นก็สิ่งเหล่านั้นแหละคืออาสวะสิ่งที่เกิดที่ดับทั้งหมดเลยชื่อว่าอาสวะ จึงเป็นการรู้สิ่งที่มันหลับไหลสิ่งที่เรียกว่าอวิชชาสิ่งที่เรียกว่าเป็นการเกิดดับเกิดดับติดต่อกันมายาวนาน ทีนี้เมื่อหลุดพ้นออกไปได้จึงรู้เห็นเขานั่นแหละเกิดดับเกิดดับจึงรู้ว่า อ๋ออันนี้มันเป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นอย่างนี้เรียกว่าระลึกชาติได้ นะแล้วก็ ต่อมาก็เป็นทิพจักขุญาณก็คือรู้เห็นการเกิดการดับของสัตว์คำว่าสัตว์ก็สิ่งที่เกิดปรากฏแล้วดับลงทั้งหมดเลยนะ ทีนี้ก็ทำอาสวะให้สิ้นก็คือจิตไม่เกาะเกี่ยวหรือว่าติดพันในสิ่งที่เกิดปรากฏแล้วก็ดับลงที่เรียกว่า โลกทั้งหมดนั่นแหละ สิ่งที่ว่าเกิดแล้วแตกสลายไปเกิดแล้วแตกสลายไปแล้วพระพุทธองค์ไม่ติด พ้นไปเสียจากทั้งหมดจึงรู้สิ่งทั้งหมดจึงเรียกว่า ตรัสรู้จึงเรียกว่าพระพุทธเจ้าคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพุทธะที่ เป็นพุทธองค์แท้ นะ พุทธองค์แท้นี้จึงเป็นธรรมาธิฐานคืออ้างธรรมเป็นประมาณ แล้วก็พุทธองค์แท้นี้ เกิดในที่เดียวกัน เลย ซึ่งมีในขณะที่จิตหลุดพ้นนั่นแหละความเป็นพุทธะอุบัติขึ้นก็มีพร้อมเลย นี่คือเป็น พุทธองค์แท้ เป็นธรรมาธิฐานเป็นพระพุทธเจ้าที่ ประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานในขณะเดียวกัน นะ แต่ถ้าเป็นรูปธรรมนะก็จะแตกต่างเวลาแตกต่างสถานที่ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็อยากให้เห็นว่า ไอ้คำว่าพุทธะนี่ก็มีสองแบบแบบที่เป็นธรรมาธิฐานกับแบบเป็นบุคลาธิฐาน ถ้าแบบเป็นบุคลาธิฐานนะเมื่อปรินิพพานแล้วก็ กษัตริย์แคว้นมัลละหรือว่าหลายๆเมืองก็ได้นำสรีระ ไปฌาปนกิจ นะแล้วก็แบ่ง เรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุไปเป็น8ส่วน10ส่วนตามหัวเมืองต่างๆ ตอนนั้นอันนี้คือบุคลาธิฐาน แต่ถ้าเป็นธรรมาธิฐานก็พระพุทธองค์เมื่ออุบัติขึ้นแล้วในโลกก็ยังอยู่กับเราตลอดเวลา อยู่ในโลกตลอดเวลาเป็นภาวะรู้ตื่นเบิกบาน บุคคลใด ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมตามธรรมะที่ พระพุทธองค์สอนไว้นั้นไม่ว่าจะเป็นมรรคมีองค์8โดยตรงเลย ถ้าบุคคลใดที่จะ เข้าถึงพระพุทธเจ้าเข้าถึงธรรมะ ก็จะต้องเจริญอริยมรรคมีองค์8อย่างเดียวเท่านั้นเป็นทางเดียวเป็นทางสายเดียวที่จะเข้าถึง หรือว่าเจริญรอยตามหรือว่าเดินไป สู่มรรคผลนิพพานได้ทางอื่นไม่ได้มีเป็นเอสามโคคือทางทางเดียว พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างนั้น นะเป็นทางทางเดียวนี่แหละที่จะ เข้าถึงพุทธองค์แท้ ถ้าบุคคลใดมาเดินตามมรรคมีองค์8นี่ ก็จะเข้าถึงพุทธองค์แท้ได้ นะจะเห็นจะรู้สิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้สิ่งที่พระอรหันต์รู้ จะรู้จักโลก จะรู้จักชาติจะรู้จัก วัฏฏะสงสาร จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกโดยที่ตั้งคำถามขึ้นมาแล้วก็จะตอบได้ด้วยตนเองเลย ไม่ต้องไปถามใครเพราะว่า ประจักษ์กับสายตาอยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นี่คือเข้าถึงธรรมนี่คือเข้าถึง ธรรมาธิฐาน ซึ่งเป็นภาวะธรรมล้วน แต่สิ่งสำคัญก็คือการเข้าถึง การเข้าถึงนี่ก็สำคัญอยู่ พระพุทธองค์จึงชี้แจงว่าบุคคลที่จะเข้าถึง มีทางเดียวคือเอสามโควิสุทธิยาเนี่ยทางบริสุทธิ์คือมรรคมีองค์8ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิเป็นต้น นี่ก็ได้พูดไว้อยู่ในเรื่องมรรคมีองค์8ถ้าท่านใดสนใจก็ค้นหามรรคมีองค์8ของหลวงปู่เดชนี่ก็ จะเข้าใจว่าการเข้าถึงมรรคมีองค์8นั้นจะวางจิตอย่างไรบ้างนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพอสมควร ถ้าคนไม่เข้าใจนี่ก็คือไม่เข้าใจเรื่องมรรคมีองค์8นี่ แต่ถ้าเข้าใจแล้วก็จะรู้แนวทางปฏิบัติรู้แนวทางเดินเลย สรุปง่ายๆพระพุทธองค์ สอนมรรคมีองค์8นี่ก็คือ ที่สุดสองอย่างที่ภิกษุไม่ควรข้องเกี่ยวหนึ่งก็คือกามสุขัลลิกานุโยคคือการพัวพันในกาม กามในที่นี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดเกี่ยวเนื่องด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย หรือว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นี่ถ้าจิตไม่พัวพันนี่ก็ ถือว่าไม่พัวพัน ใน กามสุขัลลิกานุโยคนะ อีกข้อหนึ่งอัตตกิลมัฏฐานุโยคคือการทรมานตนให้ลำบาก การทรมานตนให้ลำบากก็คือการเข้าไปอุปธิหรือเข้าอุปทานเข้าไปเป็นในใจ ที่เขาเกิดปรากฏเป็นนั่นเป็นนี่อารมณ์ต่างๆที่เกิดหมุนเวียนเปลี่ยนไปเป็นวัฏสงสาร กองทุกข์ทั้งมวล ถ้าเข้าไปแล้วก็ทรมานตนเลยเพราะว่ามันหนักมันเป็นมันมี เป็นภวตัณหาวิภวตัณหา เมื่อไม่เข้าไป ในสองอย่างนี้คือกามสุขัลลิกานุโยคหรือว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคนี่ จึงเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือมรรคมีองค์8หรือว่าทางสายกลางสัมมาทิฏฐิเป็นต้นนั่น สรุปง่ายๆก็คือว่าถ้า การปฏิบัติไม่มีพัวพันในตาหูจมูกลิ้นกายและใจแล้วจิตก็จะเป็นอิสระจากตาหูจมูกลิ้นกายใจอิสระจากสิ่งเกิดดับ แล้วก็ถ้าทำบ่อยๆเมื่อมีกำลังมากก็จะเห็นสิ่งที่เกิดดับได้ นั่นจึงเป็นเบื้องต้นคือเป็นสัมมาทิฏฐิคือเห็นการเกิดการดับ ก็เป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคในนั้นหมดเลย นี่คือพูดย่อๆว่าทางสายกลางเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าบุคคลปฏิบัติตรงนั้น ก็จะได้รู้จักพระพุทธเจ้าได้ว่าอ๋ออันนี้นะพระพุทธเจ้าตัวจริงคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ตอนหนึ่งว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม หมายความว่าถ้าเข้าถึงธรรม จากการเดินมรรคมีองค์8เข้าไปแล้วมีจิตรู้ตื่นเบิกบานรู้จักพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้านั่นก็คือเห็นธรรมเห็นพระพุทธเจ้าด้วยเห็นปฏิสมุปบาทด้วย แต่ถ้าผู้ใดไม่เข้าถึงธรรมะตัวนี้แล้วต่อให้จับชายจีวรของพระพุทธองค์อยู่ ได้เกิดพร้อมตั้งแต่พระพุทธองค์ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน หมายความว่าเจ้าชายสิทธัตถะนั้นน่ะอายุ80ปีได้เห็นได้รู้เหมือนพระวักกะลินั่นแหละ ได้รู้ได้เห็นได้จับชายจีวรได้ตักบาตรได้พูดด้วย เห็นลักษณะ เห็นการเดินเห็นการเปล่งรัศมีเห็นการย่างกรายเห็นการทรงจีวรทั้งหมดไม่ชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้า เห็นแต่เจ้าชายสิทธัตถะ เหมือนเราทุกคนบางทีบางคนถ้าศึกษาไม่จริงจังหรือว่าไม่เข้าใจในเรื่องธรรมาธิฐานแล้วก็ จะรู้แต่เจ้าชายสิทธัตถะไม่รู้ถึงพระพุทธเจ้านะ หมายความว่ารู้แต่ พระพุทธะที่เป็นรูปธรรมแต่ไม่รู้ถึงพุทธะที่เป็นนามธรรม รู้แต่บุคลาธิฐานแต่ไม่รู้ถึงธรรมาธิฐาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากฝากไว้ในวันวิสาขบูชานี่ก็อยากให้ พินิจพิจารณาหลังจากที่มีโอกาสได้นั่งสมาธิหรือว่าบำเพ็ญบุญ อยากให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยก็มีสองลักษณะคือลักษณะที่เป็น บุคลาธิฐาน คือประสูติ ที่ ลุมพินีวันและก็ตรัสรู้ที่พุทธคยาใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แคว้นมคธและก็ปรินิพพานที่ใต้ต้นรัง แคว้นมละ นะนี่คือต่างที่ต่างเวลา คือเป็นพุทธะแบบบุคลาธิฐาน แต่ถ้าเป็นพุทธะ แบบ ไม่รู้จักตายอยู่กับ โลกตลอดเวลานะนั่นก็คือ เป็นธรรมาธิฐานหรือว่าองค์พุทธะที่เป็นธรรมที่อุบัติขึ้นในร่างของเจ้าชายสิทธัตถะ ตอนร่างของเจ้าชายสิทธัตถะนั้นได้35ปี ในวันเพ็ญเดือน6นั้นซึ่งตรงกับวันนี้ องค์พุทธะก็ได้ปรากฏขึ้นหมายความว่าภาวะธรรมที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นพุทธองค์แท้ นั่นก็เป็นธรรมาธิฐาน แต่จะรู้จักได้ก็รู้ได้เฉพาะตนนะ ถ้าเข้าถึงด้วยการบำเพ็ญเพียรภาวนาสติปัฏฐาน4อานาปานสติแล้วก็เดินเข้าไปสู่โพชฌงค์7เป็นมรรคมีองค์8แล้ว บุคคลนั้นก็จะเข้าใจจะรู้ได้ในพุทธองค์แท้ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะก็จะได้รู้พระพุทธเจ้าแบบสองอย่างเลยคือแบบรูปธรรมและนามธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากไว้ให้สมาชิกได้พิจารณา แล้วก็ได้บำเพ็ญบุญด้วยกันด้วยการระลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทั่วกันในปีนี้ในวันเพ็ญเดือน 6 ขอความสุขสวัสดีจงมีกับผู้ฟังทุกท่าน สทาโสธีภวันตุเต